สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้พวกเราอยู่กับเจ้า XCMG XE 215C ครับ ทีมงานของพวกเราครับ วันนี้โคกหนองนาโมเดลบ้านจะเนียงครับ ตำบลสูงเนิน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อยู่กับทีมงานน้องใหม่ของพวกเราครับ เจ้าเหลียวครับผมนะ เหลียวบุรีรัมย์ครับเนาะ นี่ฮะ ให้ดูผลงานเบื้องต้นครับที่ทำงานไป 2 ชั่วโมงครับ กับชั้นที่ 1 ของบ่อที่ 1 ครับผมเนาะ นี่ฮะ วิธีขุดทักษะการขุดก็จะไม่คล้ายกัน จะไม่ออกคนละแนวกับเจ้าเจดครับผม แต่ว่าด้วยความสวยงามแล้วก็ผมดูไปแล้วฮะ ถือว่าผ่านครับผมเนาะ เรื่องประสบการณ์การขุดถือว่าโอเคฮะ ถ้าทำออกมาขนาดนี้ภายในระยะเวลา 2 ชั่วโมงก็ผมว่าถือว่าโอเคมากๆครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝั่งนี้เป็นโค้งเป็นเว้าเยอะครับ แล้วแต่ฝั่งข้างนู้นมันจะเป็นตรงครับเนาะ จะขุดง่ายหน่อยฮะ แล้วก็น้องก็ยังไม่คุ้นชินกับรถของเราครับผม เจ้า XCMG ก็บอกว่าเพิ่งเคยขับครั้งแรกครับ กับการขับรถแมคโครมาครับเนาะ เจ้า XCMG ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่ แล้วก็น้องยังไม่เคยขับครับ ได้ขับแต่โคมัตสุ โกเบ หรือว่าซูมิโตโมครับเนาะ วันนี้ได้จับเจ้า XCMG XE 215C เป็นครั้งแรกครับ ก็ยังไม่เหมือนกับว่ายังติดๆขัดๆนิดๆหน่อยๆครับ เพราะว่าเรื่องของการคล่องตัวก็ยังไม่พร้อมครับเนาะ ถือว่ายังไม่พร้อมครับ มีการเล่นนะครับเนี่ย ถือว่ายังไม่พร้อม แต่ดูทรวดทรงองค์เอวไปแล้ว ถือว่า ผมว่างานนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ ฝีมืออย่างนี้ อยู่กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์เนี่ย เกิดแน่ๆครับ เพราะว่าพวกเรามีงานโครงการอีกเยอะแยะมากมายครับ ที่รอพวกเราอยู่ครับเนาะ กับงานโครงการโคกหนองนาโมเดลของพวกเราที่ยังค้างคากันอยู่เป็นหลายสิบบ่อครับของปีนี้เนาะ โครงการปี 65 นี่ก็จะเข้ามา 64 ยังไม่จบเลยครับ เพราะว่ามีงานเข้ามาแบบกระทันหัน แล้วก็งานที่เราไม่คิดว่าเราจะรับครับ เพราะว่าพวกเราเคยเคลียร์งานให้เสร็จก่อนสิ้นปีหรือปีใหม่ก็ให้น้องๆได้พักครับ แต่ว่าของเรานะมีงานเข้ามาเพิ่มครับเนาะ เจ้า XCMG ก็จะอืดๆนิดหนึ่งครับเนาะเรื่องของ การคล่องตัวก็จะช้ากว่าเจ้า โกเบลโก้สักหน่อยครับเนาะเจ้า SK 2 SM ครับแต่เรื่องของพละกำลังเรื่องของ การขุดเจาะนะดูครับพละกำลังที่ เหลือกว่าเหนือกว่าครับมันเป็นเครื่อง Isuzu 6BG 1ครับเนาะเป็นเครื่อง 6 สูบครับ แต่เทียบกับเจ้า SK 2 SM ของจานจีดนี่ก็คือเครื่อง 4 สูบความเร็วครับเนาะ คันนี้ก็จะได้เรื่องของพละกำลังครับเรื่องของพละกำลังเรื่องของการขุดเจาะที่ ดีกว่า นะฮะเรื่องของพละกำลังการขุดไม่มีการโหลดครับเนาะ ไม่โหลดครับถึงจะร้อนถึงจะเจาะดินได้ไงไม่โหลดครับ แต่ก็จะ ช้ากว่านิดๆครับเนี่ย ในเรื่องของการอุ้มครับเนาะ ปุ้งกีก็จะใหญ่กว่าครับผมเพราะว่าเป็นปุ้งกีขนาด1คิวครับ ของเจ้า SK 200 SM ก็อยู่ที่ 0.93 คิวครับ แต่คันนี้อยู่ที่1คิวเต็มครับเนี่ย จ้วงเข้าไปครับเต็มเงินมาเนี่ยโอ้โห เกือบ2คิวครับต่อ1ครั้งครับ แล้วก็ถ้าเจอหน้าดินแบบนี้เจอเรื่องของดินสภาพดินแบบนี้เพราะว่า ขุดง่ายมากครับขุดไม่มีปัญหาเลยครับเนาะ นิ่งมากครับผมกับเจ้า เหลียวบุรีรัมย์ของเราครับเนาะทีมงานน้องใหม่ของพวกเราครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์แล้วก็ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับ การมาทำงานโคกหนองนาของหน่วยงานรัฐครับ ว้านี่ฮะ โมเดลตรงนี้คือโมเดล3ไร่ครับพิกัด ที่บ้านจะเนียงครับเนาะแปลงของท่านคุณครูครับอยู่เป็นคุณครูอยู่บ้านจะเนียงครับนะฮะ นิ่งๆเนิบๆเลยครับผมกับเจ้าเหลียวครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เห็นหน้าว่าช่วงที่ ลงจากรถมอเตอร์ไซค์มาลงจากรถที่กลับมาก็จะมา ที่มาจากบ้านเพื่อที่จะมาทำงานครับเจอว่า หน้ายังอ่อนนะครับยัง หน้าเจ้าเหลียวนี่ยังอ่อนก็เลยว่าไม่สบายใจครับกลัวขุดออกมาไม่สวยหรือว่าประสบการณ์มีน้อยครับ แต่เมื่อกี้มาดูว่าโอ้โหโอเคครับ ถือว่าผ่านนะครับขุดอย่างนี้เนาะ ทักษะอย่างนี้ ถือว่าผ่านครับสำหรับผมเนาะสำหรับผมที่เห็น เรื่องของโคกหนองนาโมเดลของหน่วยงานรัฐมาเยอะครับเนาะ ถึงจะเป็นแปลง1ไร่3ไร่ก็จริงครับแต่ว่าถ้าเรามองภาพอย่างนี้การขุด รูปแบบแบบนี้ ใช้ทักษะแบบนี้ โอเคมากๆเลยครับเนาะ เจ้าเหลียวบอกว่าถ้า ได้ปีกมานี่สุดยอดครับเพราะว่าน้องจะขุดมาในรูปแบบของมีการมีปีกติดปีกครับเนาะเพื่อความสวยงามแล้วก็ทำงานง่ายครับคนที่เคยขุดปีกก็จะชิน คุ้นชินกับการใส่ปีกขุดโคกหนองนาครับเนาะมันมีโค้งมี slope มีสไลด์เนาะ มีโค้งมีเว้าครับนะ ใช้ปีกติดกับพวกบุ้งกีกันเนาะ นี่ฮะ เมื่อกี้ก็เพิ่งไปปักแปลงอีกแปลงหนึ่งครับ เป็นแปลงของบ้านอังกรวงครับ มาอังกรวงตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แปลง3ไร่เหมือนกันครับเนาะ พื้นที่การขุดก็น่าจะง่ายๆสบายๆครับ ก็จะให้ทีมงานเราไปก็จะให้เจ้า SK 200 SM ครับโดยจานเจตครับ ไปจัดการบ่อนั้นครับ จัดการบ่อนั้นให้จบครับ ให้เจ้าเหลียวอยู่บ่อนี้ครับ รับผิดชอบคนละบ่อไปเลยครับ ประสบการณ์เหลือๆให้รับผิดชอบคนละบ่อไปเลยครับ โตๆกันแล้วว่างั้น มืออาชีพกันแล้วให้รับผิดชอบคนละบ่อไปเลย เราขุดประมาณ3ชั่วโมงเสร็จ ชั้นบนฮะ3ชั่วโมงนะโดยเฉลี่ยประมาณ3ชั่วโมงก็เสร็จชั้นบนหรือว่าชั้นแรกของบ่อที่1ครับ นี่ฮะ ฝีมือไม่ธรรมดาครับกับเจ้าเหลียวครับ อยู่กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับไม่ห่วงเรื่องไม่ต้องห่วงเรื่องของ งานครับงานมีเยอะแยะมากมายครับขอแต่ ขยันครับเนาะขอแต่ขยัน น้องก็เคยอยู่กับรถแมคโครเคยขุดโคกหนองนามาแล้วก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการทำนี้การนอนบ่อนอนอะไรถือว่าโอเคฮะเพราะไม่มีปัญหาเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ กับท้องไร่ท้องนาอยู่กับบ่อดินบ่อทรายนี่มาตลอดครับ มาดูอีกาจะมาคาบ เนี่ยอีกาจะมา คาบข้าวของน้องครับ มาดูมุมนี้มั้งครับเนาะ เดินถอยไปแล้วครับเพื่อที่จะ จบโคกหนองนาชั้นแรกครับวันนี้ น่าจะ ให้ทำแต่ชั้นแรกก่อนครับแล้วก็ให้พักก่อนครับเพราะว่า เพิ่งมาใหม่เนาะเพิ่งมาวันนี้ครับมาเจอกันวันนี้ก็ได้คุยกันก็น้องก็ลงจัดการบริหารเรื่องของการขุดเลย เนี่ย ถือว่าโอเคมากๆครับ นี่ฮะ แค่นี้ก็พอจะรู้ว่า พอมองออกก็ว่ามีฝีมือการทำงานครับเนาะเข้าใจบริบท หน้างานเข้าใจเรื่องของการขุดครับ มองแบบออก ไม่ต้องโรยปูนขาวครับ ปักหมุดยังไงก็ใส่ยังไงครับถือว่าสุดยอดครับนี่ฮะคือคนทำงานเป็นครับเนาะ เด็กที่ ทำงานได้ครับถือว่าโอเคครับอายุยังน้อยครับเนาะอายุยังน้อย แล้วก็ มีฝีมืออย่างนี้อยู่ได้อีกนานครับเนี่ย ถ้าทำงานรู้จักเก็บรู้จักอดจักออมเนี่ยมีเงินใช้เลยครับผม เพราะว่าค่าแรงการขุดโคกหนองนา ผมดูแล <coughs> ไม่น้อยครับเนาะถือว่า ถ้าสามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายครับ ราคาค่าตัวเท่ากับผอ.ครับทำงานเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนาะ ระดับนั้นนะครับผมเนาะราคาค่าตัวเท่ากับผอ.เลยครับ ค่าแรงเงี้ย อายุยังน้อยครับกับบวกกับถ้ามีงานเยอะๆครับทำงานต่อเนื่องไม่ได้หยุด ข้าวฟรีครับ นอนฟรีครับที่นอนฟรี พอนอนในทุ่งนาครับเนาะ หลังจากจอดมา ตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาครับเจ้า XCMG ครับไม่ได้ออกมาทำงานเลยครับ วันนี้ออกมาปฏิบัติการนะครับ เพิ่งได้ออกมาครับจอดนานเหลือๆครับจะนานเหลือเกิน นี่ฮะ นิ่งมากครับนี่ถือว่าโอเคครับ กับความนิ่งของการขุดครับที่ดึงดินเป็น ดึงดินได้นิ่งมากครับนั่นนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเหลือไว้เป็นปากบ่อคลองไส้ไก่ครับ เจ้าเหลียวรู้มีทักษะรู้ครับว่าต้องเก็บไว้ครับ ก็เลยเก็บไว้เลยนี่ฮะ วิธีการทำงานแต่ละท่านไม่เหมือนกันแต่ละโชเฟอร์อาจจะไม่เหมือนกันกันเนาะอาจจะแตกต่างเรื่องการบริหารจัดการการขึ้นการลงครับ ทักษะการทำงานแตกต่างกันไปครับเนาะ ก็อย่างเจ้าเจดครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์เจ้าเจดเรซซิ่งก็ มันแล้วครับจะหาเงินแต่งเมียครับเนาะ หาเงินแต่งนางครับอดทนอดกลั้นอยู่กับการทำงานสู้สุดๆครับผมถือว่าน้องโอเคมากๆครับ อยู่ตอนนี้อยู่ที่แปลงของชุมแสงครับ วันนี้ยังไม่ได้ไปหาน้องเลยครับเพราะว่ามัวแต่มาปักแปลงครับ เราเพิ่งปักแปลงเมื่อช่วงเช้าครับเนาะ ปักเสร็จก็ เจ้าเหลียวบุรีรัมย์มาครับเจ้า XCMG ก็ลงทำการเลย นะ ก็ถือว่าเบิกเลิกเบิกงานไปก่อนครับเนาะเบิกเลิกเอาโชคเอาชัยไปก่อนเอาชัยไปก่อนกันเนาะ ทำงาน เบิกเลิกก่อนวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยทำการลุยกันเต็มที่ครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันเรื่องของการเต็มที่เต็มเหนียวกับการทำงานครับ วันนี้ก็ ถือว่าเพิ่งมาเจอกันทักทายรถก่อนครับเอาให้เข้ามือกันก่อน นิ่งครับเนี่ยดูความเนียนความนิ่งความเหมือนคนใจเย็นกันนิ่งกิ๊บครับ เด็กอย่างนี้ถ้าอยู่กับเราได้ก็ถือว่าโอเคเนาะ ไม่ว่ากันครับทุกคนก็ผมไม่มีปัญหาครับเรื่องของการมาทำไม่มาทำก็ถือว่าพวกเราได้รู้จักกัน ใครไม่มีงานก็มีโอกาสเข้ามาพูดคุยเรื่องทางเฟซทางไลน์ก็ติดต่อกันมานะฮะโอกาสของคนไม่มีแน่นะบางทีคนเราอยู่ด้วยกันไป คนเราไม่ได้ตายจากกันง่าย ๆ ครับเนาะจะไปจะลาก็บอกกันครับ วันหลังจะได้เข้ามาทำใหม่ได้อยู่ด้วยกันได้ครับ ไม่ใช่ว่าอยากไปก็ไป อยากอยู่ก็อยู่เนาะก็ถือว่าอ่อนหัดเหลือเกินครับกับคนแบบนั้นครับ อยู่ตรงไหนก็ไม่เจริญครับ เคยทำแบบนี้ที่ไหนก็ได้ทำที่อื่นแน่นอนเนาะทำตรงไหนก็ไม่เจริญหรอกครับนะให้ดูพื้นที่ของเจ้าเหลียวที่จัดการช่วง 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ถือว่ารวดเร็วแล้วก็สะอาดสะอ้านครับ ดูสบายหูสบายตาครับ เพราะว่าการมีโค้งมีเว้าแบบ freeform ของโคกหนองนาโมเดลของแบบของพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังของพวกเราครับนี่ฮะใกล้จะจบแล้วครับกับบ่อที่1ชั้นที่1ครับผมฝีมือคนขับ อยู่กับทีมงานของพวกเราคนขับใหม่ครับเนาะกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเรากับทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับวันนี้มาอยู่กับเจ้า XCMG XE 215C ครับโครงการโคกหนองนาโมเดลของพัฒนาชุมชนครับแปลงของท่านอาจารย์ครับเนาะยังไม่ได้รู้จักชื่อท่านเลยครับเรียกแต่อาจารย์ครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ